สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ สดุดีบทที่ เก้าสิบห้า นี้เป็นการนมัสการพระเจ้า ซึ่งปุโรหิตหรือโคเลวี ซึ่งสอง สองคนกลุ่มสองกลุ่มนี้นะครับ ก็จะอยู่รับใช้ในพระวิหาร กล่าวแก่คนอิสราเอลที่ไปร่วมชุมนุมในพระวิหาร เพื่อเป็นการร้องเพลงสดุดีเฉลิมฉลองให้ครอบครองทั่วสากลของพระเจ้า บทเพลงนี้นะครับได้เตือนใจว่าความรู้สึก ความมั่นคง ความปลอดภัยของอิสราเอล สิ่งทั้งหมดเหล่านี้อยู่ภายใต้การปกครองของพระยาเวห์หรือของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ให้พวกเขาได้สรรเสริญ เปล่งเสียงร้องในการอธิษฐาน และพวกเขาจะต้องเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่จงรักภักดี และเชื่อฟังพระองค์ตลอดไป บทที่ เก้าสิบห้า นี้นะครับ แบ่งเป็นสองตอนใหญ่ๆ ตอนที่หนึ่งก็คือเรียกร้องให้สรรเสริญพระเจ้าแห่งสากลโลก อยู่ในข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ห้า แล้วตอนที่สองนะครับ ก็เรียกร้องให้ชาวอิสราเอลยอมรับรู้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นกษัตริย์ของพวกเขา อยู่ในข้อที่หกจนถึงข้อที่สิบเอ็ด เราก็จะมาดูรายละเอียดด้วยกันนะครับ ในข้อที่หนึ่งบอกว่ามาเถิดให้เราร้องเพลงรื่นเริงถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราโห่ร้องแด่พระศิลาแห่งความรอดของเรา การเริ่มต้นในข้อที่หนึ่งนี้ก็ได้กล่าวถึงให้คนของพระเจ้านะครับมาร้องเพลงรื่นเริง ผมผมได้รับประสบการณ์ในการรับใช้พระเจ้ามานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการนมัสการ แท้จริงแล้วเพลงนมัสการเนี่ยแบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆ ก็คือเพลงเนี่ยประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่าเพลงนมัสการ เพลงนมัสการนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณ เพลงประเภทที่สองนะครับก็คือเพลงแห่งคำพยาน เพลงร้องนะครับเป็นคำพยานนะครับ ที่พระเจ้าทำอะไรบ้าง ก็คือเช่นเพลงชีวิตคริสเตียน เพลงที่ประเภทที่สามนะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องของความสนุกสนาน ร้องเล่นเกม ร้องเพื่อ สนุกนะซึ่งเราต้องใช้เพลงให้ถูกแต่ว่าเพลงนมัสการนั้นพี่น้องเชื่อไหมครับว่าโบสถ์เราเคลื่อนแบบไหนเนี่ยเรามักจะร้องเพลงแบบนั้น และ เราเชื่อแบบไหนเราก็ร้องเพลงแบบนั้น แต่ว่าการร้องเพลงนั้น ก็ทำให้เรานะครับมีจิตใจอารมณ์ความคิดไปตามเพลงนั้นซึ่งพูดเช่นนี้ก็เพราะว่า บางครั้งเนี่ย เราเอาเพลงคำพยานหรือเพลงเศร้าๆอ่ะเพลง คร่ำครวญเนี่ยมามาร้องนะครับมันก็ทำให้เราเศร้า แต่ต่อหน้าพระเจ้าเนี่ยนะ บทเพลงแห่งความรื่นเริงเพลงแห่งความรักเพลงแห่งพระบิดาเพลงแห่งพระบุตรเนี่ยทำให้เรามีพลัง ในตรงนี้ถ้าหากว่าคุยกับคนที่เป็นผู้นำนมัสการนะครับที่มีการเจิมก็จะเข้าใจกันเพราะว่า เพลงเนี่ยเป็นตัวกำหนดบรรยากาศเราเชื่อเลยเรื่องพระวิญญาณของพระวิญญาณเสด็จมาเราก็ร้องเพลงเกี่ยวกับพระวิญญาณ ในตรงนี้ชาวอิสราเอลกำลังเดินทางไปนะเพื่อจะเข้าไปเฉลิมฉลองพิธีในพระวิหารเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนะครับกำลังจะเข้าไปเฉลิมฉลองนะคงไม่เป็นเพลงเกี่ยวกับสารภาพบาปทุกข์ใจลำบากใจต้องเป็นเพลงแห่งความชื่นชมยินดี โห่ร้องแด่พระศิลาแห่งความรอดของเรา คำว่าพระศิลาแห่งความรอดนี้นะครับคำว่าศิลาเนี่ยในที่นี้เป็นภาษาวรรณคดีของอิสราเอลหมายถึงพระเจ้าดังนั้นเมื่อเราอ่านคำว่าศิลานะฮะในพระคัมภีร์บางตอนเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าภาษาในวรรณคดีของยิวก็เล็งถึงพระเจ้าผู้ทรงมีฤทธานุภาพสามารถปกป้องช่วยเหลือคนของพระองค์ให้รอดอันตรายได้ ท่านทั้งหลายกำลังพบ กำลังมีพระเจ้า ที่เป็นพระศิลาที่ยิ่งใหญ่พระองค์สามารถช่วยท่านได้นะครับ ที่บอกคำว่าศิลาก็เพราะว่า ในโลกนี้นะครับไม่มีใครสามารถเคลื่อนย้ายภูเขาได้ พระองค์เป็นภูเขาที่มั่นคงเป็นศิลานะเป็นหินผาที่หนักแน่น คือวิวัฒนาการสมัยนี้นะครับเราสามารถย้ายต้นไม้ใหญ่ๆได้แล้วก็ที่ต่างประเทศเขาย้ายบ้านได้ด้วยนะครับโอ้เก่งมากเลยนะฮะสามารถย้ายบ้านหลังหนึ่งไปยังอีกหลังหนึ่งได้เนี่ย แต่ว่าถ้าใน ชีวิตของเราในโลกนี้ยังไม่เคยมีใครนะครับย้ายภูเขาได้ พระเจ้าทรงเป็นศิลาของท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนะครับไม่มีใครโยกย้ายการปกป้อง ความรัก การมีลิขิตแผนการในชีวิตที่พระเจ้าให้กับท่านได้เพราะพระเจ้าทรงเป็นศิลาที่ปกป้องท่าน ในข้อที่สอง ให้เรามาเข้าเฝ้าต่อหน้าพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ให้เราโห่ร้องสดุดีพระองค์ด้วยดนตรีและบทเพลง ซึ่งในตรงนี้ ต่อหน้าพระเจ้านะครับ ด้วยการ นมัสการ ด้วยบทเพลง พี่น้องจะสังเกตนะครับว่า คนไทยเนี่ยไม่ค่อยได้ฟีลหรืออารมณ์เกี่ยวกับการไปโบสถ์เท่าไหร่ เพราะว่า แม้กระทั่งคนต่างชาติที่อเมริกานะครับ คือคนยิวเนี่ยเขาเข้าใจนะครับว่าการเข้าหาพระเจ้าเนี่ยไฮไลท์หลักอยู่ที่การร้องเพลงนมัสการนะครับชาวอิสราเอลนี่เขาเข้าใจมากเลยนะ เมื่อมาที่พระนิเวศของพระเจ้าเนี่ย ไฮไลท์หรือจุดศูนย์รวมหลักเลยคือการร้องเพลงนมัสการพระเจ้าเนี่ยให้พระเจ้านะ อาจารย์ใช้คำพูดง่ายๆคือว่าเมื่อเรานมัสการเนี่ยคุณกำลัง connect กับพระเจ้าโดยตรงนะครับแต่เมื่อเวลาคุณฟังเทศเนี่ยมนุษย์คุยกับคุณเนี่ย มนุษย์ไปแตะตีความหมายพระคัมภีร์สอนเรานะฮะแต่นมัสการพระเจ้าเนี่ยคุณขึ้นกับพระเจ้าโดยตรงนะแต่หลายคนชอบมาโบสถ์สายแปลก ทั้งที่เขามีโอกาสที่ดีมากเลยนะครับที่เขาจะ connect กับพระเจ้าโดยตรงเลย ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยชาวอิสราเอลนะครับตระหนักมากเพราะว่า เข้ามานมัสการพระเจ้าเนี่ยหน้าต่อหน้านะครับเป็นสิทธิพิเศษ ตอนนี้ไม่ได้บอกบอกว่าคำสอนคำเทศนามันจะลดคุณค่านะครับคือใช่ เราต้องพึ่งคำสอนจากมนุษย์ที่พระเจ้าแต่งตั้งไว้ที่จะสอนเรานะครับแต่คุณค่าสูงสุดคือตอนนมัสการเนี่ยเราขึ้นกับพระเจ้าโดยตรงเลย หลายคนมาโบสถ์สายไม่เข้าใจตรงนี้ ว่าการนมัสการเนี่ยสำคัญมากแต่ชาวอิสราเอลเขาตระหนักเรื่องนี้นะครับเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญเมื่อเข้ามานมัสการพระเจ้าเนี่ยเป็นการสื่อสารกับพระเจ้า ก็เหมือนกับนมัสการเป็นการสื่อสารกับพระเจ้านะครับ ฟังเทศคือพระเจ้าสื่อสารกับเราแต่นมัสการนี่ดีอย่างนะครับเราสามารถเข้าหาพระเจ้าโดยตรงตัวต่อตัวได้นะครับแต่คำเทศนานี้ก็ มาจากคนเนี่ยที่ไป จัดเตรียมคำสอนมามันสำคัญทั้งคู่แต่ว่าพวกเราทั้งหลายมักจะละเลยการนมัสการ การมาโบสถ์สายนี่ไม่ดีนะฮะคุณเสียเปรียบสีบานเขาไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับเพราะว่าเขาก็มีความสุขของเขานะแต่คุณเสียเปรียบเพราะว่าคุณทำชีวิตคุณเนี่ย ขาดตัวไฮไลท์ของชีวิตแต่ละสัปดาห์ตอนนมัสการนั้นนะ ข้อสามเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่เหนือทวยเทพทั้งมวล ในข้อที่สามถึงข้อที่ห้านี้นะฮะ กำลังจะพูดถึงอิสราเอลต้องสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือพระทั้งปวง ไม่มีสักมุมเดียวในจักรวาลที่ไม่ได้อยู่ภายใต้พระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้นในข้อที่สี่จึงบอกว่าห้วงลึกแห่งแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ยอดเขาทั้งหลายเป็นของพระองค์ก็คือว่าลึกที่สุดของทะเลยอดเขาที่สุดสูงสุดของโลกนี้ก็อยู่ภายใต้หัตถ์พระเจ้า ในข้อที่ห้าท้องทะเลเป็นของพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างขึ้นและพระหัตถ์ขวาของพระองค์ปั้นแผ่นดิน ทำให้เห็นว่ามันจะเป็นท้องฟ้า ใต้สมุทรภูเขาแผ่นดินผืนน้ำล้วนอยู่ภายใต้หัตถ์ของพระเจ้าก็คืออยู่ในมือพระเจ้าหมดนะครับ นี่คือสิ่งที่กำลังจะบอกเราว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระเจ้าถึงแม้ศาสนาต่างชาติในสมัยโบราณนั้นมีพระหลากหลายสำหรับ ทุกกลุ่มชนต่างพื้นที่ต่างภูมิศาสตร์ต่างภพต่างภูมิไม่ว่าจะเป็นสวรรค์โลกแล้วก็แดนมรณาหรือทั้งสามโลกเลยนะครับไม่มีอะไรที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับพระเจ้าแม้กระทั่งฝีมือของมนุษย์ หัตถศิลป์วิจิตรศิลป์ ศิลปกรรมความอุดมสมบูรณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นในเกษตรกรรม หรือว่าแผนการในสงครามไม่มีใครสามารถสู้พระเจ้าได้พระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ถ้าตรงนี้นะครับคำว่าพระองค์เนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่เหนือทวยเทพทั้งมวลแต่ถ้าเป็นฉบับคิงเจมส์นะครับใช้คำว่ากษัตริย์ใหญ่ยิ่งเหนือพระทั้งปวงก็ทำให้เราได้เห็นว่าเมื่อเปรียบเทียบกับพระเจ้าพระยะโฮวาของเรานี้พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ใหญ่ที่สุดเหนือกษัตริย์ทั้งปวงเมื่อเปรียบเทียบกับพระองค์อื่นนะครับ พระเหล่านั้นเป็นเพียงแต่พระนะแต่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของพระหรือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของพระทั่วสากลโลกวันนี้เราก็ขอบคุณพระเจ้านะครับท่านมารู้จักกับพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ เหนือที่สุดละ ก็หมายความว่าเป็นผู้ที่ก่อตั้งกำเนิดให้ชีวิตดังนั้นไม่ต้องกลัว เมื่อท่านเข้ามาหาพระองค์พระท่านจะรับพระคุณและพระพรพระเมตตาจากพระเจ้าอย่างเต็มที่นะครับด้วยความรักความเอ็นดูที่มาจากพระเจ้า เพราะพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเหมือนกับจุดสูงสุดหรือต่ำสุดก็อยู่ภายใต้พระหัตถ์ของพระเจ้าผู้ควบคุม นี่คือพระพรของพระเจ้าในข้อที่ สี่บอกว่า ห้วงลึกแห่งแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์พี่น้องลองคิดดูนะครับว่า ลึกที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนอ่ะแกนของโลก ยอดเขาทั้งหลายเป็นของพระองค์เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรนะครับที่สูงเท่ายอดเขาล่ะ ลองคิดดูนะครับพระเจ้าสามารถในมือเดียวน่ะทั้งบนทั้งล่างนะลึกที่สุดสูงที่สุดอยู่ภายใต้พระหัตถ์พระองค์ ท้องทะเลเป็นของพระองค์พอพระองค์ทรงสร้างขึ้นพระหัตถ์ของพระองค์ทรงปั้น ในตรงนี้เห็นว่า ในทะเลพระองค์ทรงสร้าง ในแผ่นดินพระองค์ทรงปั้น ทำให้เห็นถึงฤทธานุภาพของพระเจ้านะครับมีมิติของสูงต่ำ แนวนอน แนวกว้างมีครบถ้วนหมด ในข้อที่หกมาเถิดให้เรากราบนมัสการและหมอบคำนับ ให้เราคุกเข่าต่อหน้าพระยาเวห์พระผู้สร้างของเรา ซึ่ง ในข้อนี้นะครับได้บ่งบอกถึงฐานะของพระผู้สร้างสรรพสิ่งคือพระเจ้าของเรา และไม่เพียงเท่านั้น ประโยคนี้น่าสนใจมากเลยนะครับกราบนมัสการและหมอบคำนับต่อหน้าพระยาเวห์พระผู้สร้างของเราเอ่อการทรงสร้างที่สูงสุดของพระเจ้าเนี่ยคือตรงนี้ตรงนี้ พระองค์ทรงสร้างเรา สูงสุดต่ำสุดกว้างสุด ไม่มีอะไรนะครับที่มีค่าเท่ากับเราซึ่งเป็นพระฉายาของพระเจ้าเพราะว่า สัตว์ที่น่ารักที่สุดสัตว์ที่ฉลาดที่สุดต้นไม้ธรรมชาติที่สวยที่สุดก็ไม่มีอะไรสู้กับมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างหรือพระฉายาของพระเจ้าได้ พระเจ้าทรงเป็นพระผู้ไถ่พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง ด้วยเหตุนี้เอง เราทั้งหลายนะครับจึงไม่ควรไปนมัสการหลงไหลรักสิ่งที่สูงสุดคือภูเขาสิ่งที่ต่ำสุด คือที่เราจะไปได้คือท้องทะเลสิ่งที่กว้างใหญ่ที่สุดคือธรรมชาติหรือสรรพสิ่งที่พระเจ้าสร้างเพราะว่าเราควรจะกราบนมัสการหรืออย่าเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นรูปเคารพ ควรจะให้พระเจ้าเป็นผู้เดียวที่เราจะกราบนมัสการบางคนนี่เอาคริสตจักรเป็นรูปเคารพ บางคนเอาความสำเร็จเป็นรูปเคารพ บางคนเอา ฐานะการเงินเป็นรูปเคารพบางคนก็เอา ชื่อเสียงเป็นรูปเคารพบางคนเอาคนรักเป็นรูปเคารพ แต่ว่า เราเอาอะไรเป็นรูปเคารพเราก็จะนมัสการคือให้เกียรติให้เวลา กับสิ่งนั้นแต่ถ้าท่านให้พระเจ้าเป็นพระเจ้า เขาจะว่ารูปเคารพไหมครับรูปเนี่ยมีฟอร์มมันมีฟอร์มขึ้นมาอะไรก็ช่างที่เป็นมีฟอร์มขึ้นมาคือรูป เคารพคืออะไรคือเราเนี่ยไปเคารพให้เกียรติมัน ดังนั้น พระเจ้าสร้างเรามาเนี่ยให้กราบลงนมัสการพระเจ้าโดยเพียงผู้เดียวไม่ใช่รูปเคารพ ซาอูลเอา ความสำเร็จนะครับฆ่า ศัตรูได้แล้วก็รักษากษัตริย์อากักแล้วก็เอา สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นรูปเคารพ ซาอูลเนี่ยเอา ตำแหน่งกษัตริย์เป็นรูปเคารพจะทำอะไรตามใจตัวเองก็ได้ไม่นมัสการพระเจ้าเลยไปไล่ฆ่าดาวิด เฮโรดเอาจิตใจตัวเองเป็นรูปเคารพก็เลยไล่ฆ่าพระเยซู พระเจ้าสร้างเรามาให้เรากราบลงนมัสการพระองค์ไม่ใช่สรรพสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมา ข้อเจ็ดเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เราเป็นประชากรที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูในทุ่งหญ้าของพระองค์เป็นฝูงแกะที่พระองค์ทรงอุ้มชูด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ซึ่งในข้อที่เจ็ดนี้ บอกว่าเราเป็นประชากรในทุ่งหญ้าของพระองค์ โดยทั่วไปนะครับประโยคนี้เนี่ยมักจะเรียกกษัตริย์ว่าเป็นผู้เลี้ยงประชากร ถ้าพี่น้องอ่านสดุดีบทที่ยี่สิบสามข้อที่หนึ่งคงจำได้ใช่ไหมครับพระเจ้าทรงเป็นพระผู้เลี้ยงในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบสามข้อที่หนึ่ง หรือเอเสเคียลบทที่สามสิบสี่ข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสามเมื่อพูดถึงผู้เลี้ยงนะครับมักจะเล็งถึงกษัตริย์ของอิสราเอล ดังนั้นกษัตริย์ของอิสราเอลนั้นจะเป็นผู้ที่เลี้ยงแกะและพระเจ้าก็ทรงเป็นผู้เลี้ยง และพระองค์ทรงเรียกอาณาจักรของพระองค์ว่าทุ่งหญ้า โอ้โหฝูงแกะมีความสุขเมื่อได้ดื่มน้ำฝูงแกะมีความสุขเมื่ออยู่ในทุ่งหญ้าที่เขียวสดถ้าเปรียบเทียบกับอิสราเอลเป็นแบบนี้นะครับก็เหมือนคริสตจักรอ่ะคริสตจักรนะครับอ่า ศิษยาภิบาลมี Kingly Anointing การเจิมแบบกษัตริย์แต่การเจิมแบบกษัตริย์นั้นไม่ใช่มีไว้เพื่อกดขี่ข่มขู่เอาเปรียบกดดันสมาชิกนะฮะแต่ Kingly Anointing เนี่ยทำหน้าที่สองอย่างคืออ่าเขาว่า release ของประทานสมาชิก ให้สมาชิกเนี่ยหรือลูกแกะของพระเจ้านะครับได้เติบโตขึ้นรับใช้ต้องของประทานและปกป้องปกป้องพวกเขานำพวกเข้ามาสู่หัวใจพระบิดากษัตริย์ปกป้องประชากรลงไปสู่พระบิดาคือพระเจ้าและคริสตจักรมีทุ่งหญ้าเขียวสดคือมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์มี คำสอนที่ดีมีคำสอนที่ถูกต้องมีคำสอนที่สมดุลคำสอนสมดุลนี่สำคัญนะครับคำสอนที่สมดุล ต้องมีว่าโลกทัศน์ทั้งสี่อ่าโลกทัศน์ทั้งสี่คืออะไรครับ หนึ่งคริสตจักรควรจะสอนในเรื่องเกี่ยวกับของประทานหลากหลายเพราะว่าสมาชิกมีหลายประเภทนะครับสมาชิกมีหลายแบบ สมาชิกอย่างน้อยเนี่ยมีสามกลุ่มสมาชิกอ่ะ กลุ่มแรกเขาเรียกกลุ่ม thinker พวกนักคิดนักวิชาการพวกเรียนพระคัมภีร์พวกบริหารเนี่ยพวกที่สองเขาเรียกพวก seer เนี่ยพวกที่มองเห็นภาพพวกที่ ได้ เกี่ยวกับการสำแดงการมองเห็นการอธิษฐานการวิงวอนการบำบัดเนี่ยพวกที่สามพวก maker เขาคือพวกทำงาน นะครับเป็นพวกมัคคณายกออกมาเข้ามาบริหารจัดการ พวก seer ก็พวกทำภารกิจต่างๆโลกทัศน์ที่สองครับเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับพระเจ้าวิธีการเผชิญหน้ากับพระเจ้าทางพระวจนะทางการอธิษฐานการอดอาหารนะครับ โลกทัศน์ที่สามนี่สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องของพระวจนะรู้พระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่ต้องสมดุลสอดคล้องเชื่อมโยงมี accountability นะครับก็คือว่าเช็คทดสอบกันได้ตรวจสอบกันได้ และโลกทัศน์ที่สี่สำคัญมากเกี่ยวกับจริยธรรมคุณธรรม ต้องมีเนี่ยทุ่งหญ้าเขียวสดคือกษัตริย์ต้องมีทั้งสี่อย่างนี้ถ้าเป็นกษัตริย์นะครับต้องมีทั้งด้านอะไรมนุษยศาสตร์เศรษฐศาสตร์นิติศาสตร์นะแต่ว่ากษัตริย์ของอิสราเอลต้องมีอีกศาสตร์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า theology นะศาสนศาสตร์ไม่ได้พระเจ้าพระเจ้าศาสตร์คริสเตียนต้องมีพระเจ้า ก็อย่างหนุนใจเรานะครับว่าทุ่งหญ้าเขียวสดต้องสมดุลแต่ทุ่งหญ้าเขียวสดหญ้าดีนะครับต้องมีกษัตริย์ที่ดีด้วยคือให้สมาชิกได้กินหญ้าเลี้ยงดูปูเสือสมาชิกดีนะครับให้สมาชิกมีความสุขแกะมีความสุข นี่คือพระเจ้าของเราพระองค์จะเลี้ยงดูในทุ่งหญ้าของพระองค์พระองค์จะอุ้มชูเห็นไหมอุ้มชูถ้าเป็นคริสตจักรก็คือให้สมาชิกได้ประสบความสำเร็จในลิขิตของเขาใช้ของประทานของเขา ด้วยอะไรครับด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ ในข้อที่เจ็ดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับว่า เป็นเรื่องของกษัตริย์กับประชากรแต่พระคัมภีร์เดิมเมื่อพูดถึงเรื่องก็มักจะเล็งถึงผู้เลี้ยงกับผู้ที่เป็นฝูงแกะของพระเจ้า ในข้อที่แปดบอกว่า อย่าทำใจแข็งกระด้างเหมือนที่เม รีบาเหมือนที่มัสสาในถิ่นทุรกันดาร ในตรงนี้ก็ได้เตือนอิสราเอลนะครับว่าที่เมรีบาและที่มัสสาเนี่ยคือ ผู้ที่ประกอบพิธีในตรงนี้นะครับในการนมัสการพระเจ้าเตือนใจชาวอิสราเอลให้ระลึกถึงพวกเขาที่กบฏในถิ่นทุรกันดาร ชื่อสองชื่อนี้นะครับเมรีบาและมัสสาเนี่ยเป็นสถานที่แห่งหนึ่ง นะซึ่งสองชื่อนี้แปลเหมือนกันหมดเลยนะครับแปลว่าการทะเลาะการทดลอง ก็คือว่า อย่าให้มีการทะเลาะหรือการทดลอง เนื่องจากว่าอิสราเอลได้กบฏสองครั้งต่อพระเจ้าที่เมรีบาและมัสสานะครับ เมรีบาทะเลาะ มัสสาก็ทดลอง ในช่วงที่เขาเดินในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีเขาได้ทะเลาะกับพระเจ้าเขาทดลองพระเจ้านะครับ ในชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับอย่าดื้ออย่ามีปัญหากับพระผู้สร้างเหมือนกับดินเนี่ยมีปัญหากับคนที่ปั้นดินว่าปั้นผมอย่างนี้ได้ยังไง <laughs> ไม่ได้นะครับเราไม่มีสิทธิ์เพราะว่าผู้ปั้นนั้นท่านจะปั้นแบบไหนก็ได้เพราะท่านรู้ดีนะครับว่าเราเนี่ยเป็นดินแบบไหนเราเนี่ยจิตใจเราสภาพครอบครัวเราสภาพความสามารถของเราทั้งหมดเนี่ยเหมาะที่จะปั้นเป็นอะไรผู้ปั้นจะรู้จักเราดี ในข้อที่เก้าบอกว่าที่ซึ่งบรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลายทดลองเราเขาทั้งหลายลองดีกับเราทั้งๆที่พวกเขาได้เห็นสิ่งต่างๆที่เราทำแล้วคำว่าเรานี่นะครับเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของพระเจ้าคือเมื่อปุโรหิตหรือเลวีเนี่ยกำลังพูด สอนประชากรของพระเจ้าและในอีกมุมหนึ่งนะครับก็พระเจ้าเนี่ยก็ได้ไม่พอใจพวกเขาเพราะพวกเขานะครับ โดยบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลในสมัยนั้นก็ไปทดลองลองดีกับพระเจ้านะทดลองพระเจ้าเพราะทั้งที่เขาเห็นสิ่งต่างๆสิ่งอัศจรรย์ในอียิปต์แล้วในทะเลแดงแล้ว รวมถึงพระเจ้าได้จัดเตรียมอาหารให้กับพวกเขาในถิ่นทุรกันดารพี่น้องไปดูได้นะครับในอพยพบทที่สิบหกแต่ว่าพวกเขาก็ยังทดสอบทดลองต่อต้านกบฏต่อพระเจ้า กับชีวิตของเราเราก็เห็นอัศจรรย์มาอย่างมากมายเห็นสิ่งดีๆมาอย่างมากมาย เราก็ไม่สมควรนะครับที่จะไป ทดลองลองดีหรือดื้อกับพระเจ้าเนี่ยด้วย ในข้อที่สิบ ตลอดสี่สิบปีเราโกรธคนในชั่วอายุนั้น และเรากล่าวว่าพวกเขาเป็นชนชาติที่ใจ หลงเตลิด และพวกเขาไม่รู้จักวิถีทางของเรา ซึ่งในข้อที่สิบนี้ก็ได้อธิบายถึงนะครับว่าในช่วงสี่สิบปีที่พวกอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารพวกเขากบฏถึงสุดสุดขีดเลยนะครับเมื่อเขาปฏิเสธที่จะเข้าไปพิชิตในดินแดนคานาอัน และคิดจะกลับไปอียิปต์เพราะพวกเขาไม่เชื่อขาดความเชื่อดูในกันดารวิถีบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สี่พระเจ้าจึงตัดสินลงโทษนะครับให้เขาล่อนเล่ในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปี อยู่ในกันดารวิถีบทที่สิบสี่ข้อสามสิบสี่ พระเจ้าเนี่ยได้พระพิโรธคนชั่วอายุนั้น ที่บอกว่าตลอดสี่สิบปีเราโกรธเนี่ยพระเจ้าโกรธมากเพราะว่าพระเจ้านำเขาออกจากอียิปต์นะครับทำพันธสัญญากับเขาที่ภูเขาซีนายแล้วแล้วตั้งเขาเป็นชนชาติพิเศษของพระองค์ แต่พวกเขากลับเดินในวิถีทางของเขาไม่ยอมเดินในวิถีทางของพระเจ้าเพราะว่าใจหลงเตลิดไป พี่น้องจำเหตุการณ์ได้ใช่ไหมครับที่เขาจะเข้าคานาอันละตอนนั้นเขาเดินทางได้ประมาณปีหนึ่งนะเตรียมเข้าคานาอันละพระเจ้าบอกให้ผู้สอดแนมมาเผ่าละหนึ่งคนไปสอดแนมโอ้พวกเขาไปสอดแนมเสร็จปุ๊บนะไม่เชื่อโอ้โห บนพาเรามาทำไมกับอียิปต์ พระเจ้าบนหรือไปเดินรอบถิ่นทุรกันดารเลยอีกสามสิบเก้าปีรวมเป็นสี่สิบปีเลยบางครั้งคนที่ทำให้ช้าไม่ใช่พระเจ้านะครับคนที่ทำให้ช้านี่ก็คือเรา ด้วยเหตุนี้เองในข้อที่เก้าบท บทที่เก้าสิบห้าข้อที่สิบเนี่ยใน ฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่าเราเกลียดเนี่ยแต่ฉบับ เอ็น ไอ วี ใช้ว่าเราโกรธ โกรธเกลียดก็ไปด้วยกันนะครับความเกลียดนี่หมายความว่าพระเจ้าสะอิดสะเอียนเอื้อมละอาต่อความดื้อของเขาการไม่เชื่อฟังของเขา แต่ในฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่าเราเกลียดคนชั่วชาติพันธุ์นั้นก็คือคนรุ่นนั้นน่ะ รุ่นรุ่นบรรพบุรุษเขารุ่นแรกที่ออกจากอียิปต์ดีกว่านะแล้วก็ พวกเขานะครับทำให้พระเจ้าเนี่ยผิดหวังมากเลยคือลงทุนขนาดนี้เอาออกมาจากอียิปต์แล้วก็ยังไม่ยอมที่จะเข้าไปนะ แล้วข้อสุดท้ายก็บอกว่าดังนั้นเราจึงสาบานด้วยความโกรธของเราว่าพวกเขาจะไม่มีวันได้เข้าสู่การพักสงบของเขาซึ่งในข้อนี้นะครับ คำว่าสาบาน ได้เข้าแผ่นดินนั้น ข้อนี้นะครับหมายถึงพวกเขาเนี่ยจะไม่มีทาง ได้เข้าไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา จะไม่ได้มีโอกาสได้พักสงบก็คือว่ามันเหนื่อยมาหมดนานแล้วนะครับออกจากอียิปต์มาเดินทางจะไม่ได้เข้าไปพักในคานาอันละ และตามที่เข้าใจก็คือคนรุ่นนี้ก็ตายนะครับเพราะรุ่นลูกได้เข้าแทน นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าชีวิตของเรานั้น บางครั้งเนี่ยเราก้าวไปช้าไม่ใช่เพราะพระเจ้าช้านะครับก็เพราะว่าเราเองนี่แหละช้าทั้งที่อิสราเอลล่อนเล่พเนจรแบบไม่มีชาติตกเป็นทาสอียิปต์พระเจ้าก็นำเขาพ้นจากทาสเพื่อจะเข้าไปพักสงบพ้นจากความยากลำบากแต่เขากลับบ่นต่อว่าพระเจ้าเขาจึงไม่มีสิทธิ์ที่เข้าไปและรุ่นลูกเท่านั้นที่เข้าไปได้ วันนี้เราที่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับก็ต้องดูแลรักษาสิ่งที่ดีๆที่พระเจ้าประทานให้ อย่าให้เราได้เสียสิทธิ์แบบอิสราเอลรุ่นลูกได้เข้าแต่ว่า รุ่น แม่รุ่นบรรพบุรุษของเขาไม่ได้เข้าไปก็จึงเป็นบทเรียนแก่เรานะครับว่าอย่าขี้เกียจจงฉวยโอกาสจงขยันรักพระเจ้าเพราะอะไรที่มันช้าพระเจ้าไม่เคยช้าแต่เราเนี่ยแหละทำให้มันช้านะครับ